In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่ผมจะได้ทำความเข้าใจกับทุกท่านในครั้งนี้ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับ ข้อปฏิบัติในเดือนรอมฎอน ข้อสำคัญที่เราได้ทราบจากอายะห์อัลกุรอาน มาแล้ว หลายครั้งด้วยกันนะครับจากอายะห์ที่ว่า ยาอายุฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ย การถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดมาแล้วอย่างพวกเจ้าเช่นเดียวกับที่ได้เคยถูกกำหนดมาแล้วอย่างประชาชาติแต่ก่อน เพื่อที่พวกเจ้าจะได้เกิดความยำเกรง แน่นอนเหลือเกินท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกผู้ที่มีความศรัทธา คือพวกที่ มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ หมายถึงว่าผู้ที่ยอมจำนนต่อพระองค์โดยสิ้นเชิงทั้งหัวใจและการกระทำอันนี้พระองค์เรียกอย่างนี้ทุกคนก็พร้อมในการที่จะตอบสนองหรือตอบรับในคำเรียกของพระองค์ แต่ว่าเป้าหมายที่พระองค์ ให้ถือศีลอดนั้น ผมจะได้ทำความเข้าใจกับทุกท่านนะครับว่าละอัลละกุมตัตตะกูลที่พระองค์ได้กล่าวว่าเพื่อที่พวกเจ้าจะได้เกิดความยำเกรง ตอนนี้เราก็หันมา คุยกันว่า เราจะถือศีลอดอย่างไรให้เกิดความยำเกรง ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอนนี้ข้อสำคัญประการหนึ่งก็คือเราจะต้องทราบก่อนก็คือการถือศีลอดนั้นเขาเรียกว่าอิบาดะห์บาดานียะห์ เขาเรียกว่าการทำอิบาดะห์โดยใช้ร่างกาย เพราะว่าการทำอิบาดะห์ นั้นมันจะมีอยู่สาม อย่างด้วยกันก็คืออิบาดะห์บาดานียะห์หนึ่งก็คืออิบาดะห์ที่โดยใช้ร่างกาย สองอิบาดะห์มาลียะห์ ใช้ ทรัพย์สินเงินทองในการ บริจาคในการจ่ายซะกาต์แล้วก็ใช้ในเรื่องของการ ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เขาเรียกว่าอิบาดะห์มาลียะห์ และส่วนประการที่สามนั้นก็คือเขาเรียกอิบาดะห์บาดานียะห์ วามาลียะห์ก็คือหมายถึงทำอิบาดะห์ด้วยกับ ร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินรวมกันด้วย ก็เช่นอย่างประกอบพิธีฮัจญ์ หรือว่าคนไปทำ อุมเราะห์จะต้องเดินทางไปเนี่ยจะต้อง พร้อมทั้งร่างกายใช้ร่างกายแล้วก็ใช้ในเรื่องของทรัพย์สิน อันนี้ ในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี่นะครับ แน่นอนเหลือเกิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราถือศีลอดก็เพื่อต้องการที่จะให้เกิดความยำเกรง คำว่ายำยำเกรงก็คือแน่นอนเหลือเกิน ที่นักวิชาการได้ให้ความเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องของการตักวาเพื่อให้เกิดความตักวาคือ ก็คืออิมติซาลุลอาวามิรวะจรินาบุนนาวาฮี ก็หมายถึงว่าการที่เข้าไปสู่การกระทำความดีและงดเว้นจากการกระทำความชั่วนั่นเรียกว่า ตักวา ตอนนี้เราจะถือศีลอดอย่างไรให้เกิดการตักวา ก็แน่นอนเหลือเกินเมื่อเราใช้ ร่างกายของเราทำอิบาดะห์ก็คือถือศีลอด แน่นอนเหลือเกินที่จะให้เกิดความยำเกรงได้นั้นนักวิชาการได้ พูดเอาไว้โดยการสรุปว่า คนเราเมื่อถือศีลอดแล้วเนี่ยอย่าได้ถือศีลอดนะโดยเฉพาะอวัยวะบางส่วนเท่านั้น ก็พูดกันง่ายๆว่าอวัยวะต่างๆในเรือนร่างของเราเนี่ยนะครับ จะต้องถือศีลอดไปพร้อมๆกัน จะต้องถือศีลอดไปพร้อมๆกันตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญที่เราจะได้พูดกัน บางคนบอกว่าเราก็งดอาหาร ทั้งวัน เราก็งดในเรื่องของการกินการดื่มตลอดตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแต่ทำไมผลมันไม่ออกมาเป็นอาเป็นตักวาไม่ออกมาให้เป็นความยำเกรงแต่ก็ยังเป็นคนที่ละเมิดต่อบทบัญญัติอยู่ตลอดเวลา เนี่ยตรงนี้ก็มาตั้งข้อสงสัยตอนนี้นักวิชาการที่เขาได้เสนอแนะว่าให้เรานี่เข้าไปถือศีลอดในทุกๆส่วนของของร่างกาย อวัยวะเราเนี่ยนะครับ ที่มันสามารถจะไปกระทำในสิ่งที่ละเมิดได้เนี่ยมีหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นมือเราไม่ว่าจะเป็นเท้าเราไม่ว่าจะเป็นหูตา ไม่ว่าจะเป็นสมองในเรื่องของการที่จะคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจในการที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่ไม่ดีนั้นเอามาเป็นสิ่งที่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็แสดงว่ามันมีส่วนในการที่จะ เคลื่อนไหวไป ในทางที่ดีแล้วก็ทางที่ไม่ดีได้ ฉะนั้นเมื่อถึงเดือนรอมฎอนนี่นะครับเราอย่าให้การถือศีลอดของเราเป็นไปในรูปแบบของการงดอาหารอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องให้อวัยวะทุกส่วน ในร่างกายของเราเนี่ยถือศีลอดด้วย นะครับ ส่วนในเรื่องของการที่ว่า เราเป็นผู้ที่ ถือศีลอดนะครับ โดยการงดอาหาร นะครับในการงดอาหารงดในในเรื่องของอที่ว่าจะทำให้เสียศีลอด นี่เราก็ได้ถือปฏิบัติเราก็ได้ ทำมาในรูปแบบที่ที่ที่ชัดเจนนะครับ แต่ส่วนในแง่ของการที่ว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ มีความเข้าใจในเรื่องของการที่เราจะต้อง ถือศีลอดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกๆส่วนของร่างกายเนี่ยเราดูอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นได้จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่ารุบบะซออิมินไลซะละฮูมินซิยามิฮิอิลลัลญัว วะรุบบะกออิมินไอมุตะอับบิดินลิลลาฮิบิลเลน ไลซะละฮูมินกิยามิฮิอิลลาอัสซะฮาร มีกี่มากน้อยแล้วผู้ที่ถือศีลอดนั้น เขาไม่ได้อะไรจากการถือศีลอดของเขานอกจากความหิวกระหายเท่านั้น แสดงว่าถือศีลอดนี่คือเขาเรียกงด ในเรื่องของการกินการดื่มอย่างเดียวนะครับวะรุบกออิมินไอมุตะบิดินลิลลาฮิบิลเลน แล้วก็กี่มากน้อยและผู้ที่ดำรงการละหมาดคือเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ในยามค่ำคืนก็คือละหมาดในยามค่ำคืนนั้นไลซาละฮูมินกิยามิฮิอิลลาซาดเขาไม่ได้อะไรนอกจากการง่วงนอนเท่านั้น ก็แสดงว่า เขางด ในบางส่วนที่อวัยวะ สามารถที่จะงดได้ก็คือสามารถจะทำทีได้ เอานับตั้งแต่ เอาหูตาของเรา นะครับปากของเราแน่นอนเรางดอาหารการกินเครื่องดื่มต่างๆเรางดนี่ที่จะเราจะบริโภคไปจากทางปาก แต่อวัยวะอื่นๆเนี่ยเราถือศีลอดด้วยไหม มือของเรา เราหยิบยื่น หรือว่ายื่นมือไปในทางที่ดีหรือไม่ ถ้ายื่นไปในทางที่ดีนี่แสดงว่ามือเนี่ยระมัดระวังในการที่จะไม่ถลำไปในเรื่องที่ไม่ดี จะไปกระทบใครจะไปทำให้เกิดอันตรายกับใครแล้วก็ระงับมือของเรามือของเรานี่แสดงว่า อวัยวะที่มือของเรานี่ก็คือถือศีลอดด้วยก็คือระมัดระวัง เพื่อที่จะไม่ให้ถลำไปในเรื่องที่ไม่ดี สายตาของเรา ในแต่ละวันเราสอดส่ายมองในสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ ถ้าหากว่าถือศีลอดนะครับงดอาหารแต่ดวงตาของเราเนี่ยเราไม่เคยที่จะงดจากการที่จะมองของอารมณ์ แน่นอนเหลือเกินนี่แสดงว่าในเรือนร่างของเราเนี่ยเราถือศีลอด บางส่วนของอวัยวะแล้วก็ไม่ถือศีลอดในบางส่วน ฉะนั้นตาเราก็ต้องระมัดระวังนะครับจะมองอะไรในเรื่องที่ที่จะได้ประโยชน์ในรูปแบบที่ศาสนาอนุมัติหรือไม่นะครับไม่ใช่มองไปในสิ่งที่ไม่พ้นจากในเรื่องของ ทางเพศไม่พ้นจากเรื่องของการที่จะไปสอดใส่ในเรื่องเป็น เขาเรียกว่าสอดส่องในเรื่องที่จะนินทาเขาในเรื่องที่จะจ้องในการที่จะตำหนิติเตียนเขาไม่ใช่อย่างนั้น หูก็เช่นเดียวกัน เราก็จะต้องใช้หูให้เป็นประโยชน์ถือศีลอดรวมไปด้วยกันก็คือจะไม่ฟังสิ่งที่ศาสนาห้าม เราจะฟังสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ว่าเขามีอะไรในเรื่องของศาสนาที่เขาได้อธิบายให้เราเกิดความเข้าใจเขามีอะไรในการดำเนินชีวิตที่ทำให้เราได้เกิดความปลอดภัยให้เราได้เกิดความสงบสุขให้เราเนี่ยเขามีการพูดจามีชี้แจงอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเราสังคมของเราและประเทศชาติของเราเราก็จะต้องฟังอย่างนี้เขาเรียกว่าหูเนี่ยจะถือศีลอดไปด้วย เราอย่าลืมนะครับว่า หูตาของเรา ที่เรา อาจจะฟังหรือเราจะมองดูอะไรต่างเหล่านั้นนะ แน่นอนเหลือเกิน มันเป็นการแสดงออกอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับ พระองค์ได้กล่าวอย่างไร วัลลอฮุอัครอญะกุมมินบุตูนิอุมมะฮาติกุมลาตะอะละมูนะชัยอะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้พวกเจ้าออกมาจากครรภ์มารดาของพวกเจ้า ในสภาพที่พวกเจ้านั้นไม่รู้อะไรเลย ก็แสดงว่า คนเราถูกบังเกิดมาที่ตอนเป็นทารกนั้นเราจะไม่จะไม่ทราบอะไรเขาเขาเรียกว่าไม่ยังไม่รู้อะไรมีหูก็ฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่องมีตาก็ยังมองอะไรบางคน ธรรมชาติของของเด็กเนี่ยเกิดมา แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดวันนะครับถึงจะลืมตาได้อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ในเรื่องต่างก็ยังยังไม่สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าอัลลอฮ์ได้ให้มาเพื่อที่จะให้เจริญเติบโตมาแล้วก็รับผิดชอบในส่วนต่างๆของอวัยวะ นี่แหละครับตรงนี้เราจะต้องย้อนกลับไปดูว่าตอนที่เราถูกบังเกิดมาตอนเป็นทารกนั้นน่ะ หูตาของเราเราใช้อะไรได้ไหม เรายังใช้อะไรไม่ได้ เรายังไม่สามารถที่จะฟังให้เกิดความเข้าใจไม่สามารถที่จะมองดูให้รู้ถึงสิ่งต่างๆอะไรได้นี่เราก็ยังทำไม่ได้นะครับ แต่นี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับวะญะอะละกุมุสซัมอะ วัลอับซอรวัลอัฟอิดะตะละอัลละกุมตัชกุรูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกต่อไปว่า แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ได้ให้พวกเจ้านี้มี หูที่สามารถได้ยิน ก็พูดง่ายๆว่าให้ได้มีการได้ยินเรื่องจริงเด็กเนี่ยได้ยินมาแล้วได้มาได้ยินมาแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าเด็กได้เพียงแต่ได้ยิน เท่านั้นแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเรื่องอะไรตอนนี้พอโตขึ้นมานี่ก็หมายถึงว่าให้ได้ยินแบบลักษณะที่ว่า คนเราเนี่ยอย่าทำตัวเป็นได้ยินอย่างเดียวต้องทำตัวเป็นคนที่รับฟังด้วย นะครับเป็นคำว่าได้ยินกับรับฟังคนละอย่างกัน นะครับเช่นอย่างคนหนึ่งอ่านยาอายุฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม กะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกุมละอัลละกุมตัตตะกุน ก็เนี่ยที่เราได้ยินอายะอัลกุรอานอายะนี้นะครับเราก็ได้ยินกันมาอยู่เป็นประจำ แต่ถ้าว่าเราได้ยินแล้วเราก็ผ่านไปแล้วไม่สนใจอย่างนี้เรียกได้ยินถ้าคนรับฟังแหละครับพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานลงมาแล้วก็มีผู้นำมาอ่านนะครับยาอายุฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกุบลิมินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน เมื่ออ่านเช่นนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็รับฟัง นะครับนี่พออัลลอฮ์ต่อมาอัลลอฮ์วะจะอะลัยกุมุสซัมอะ อัลลอฮ์ก็ให้มีให้เรานี่เป็นผู้ที่รับฟังมีหูนี่สามารถที่จะฟังอะไรได้ วัลอับซอร แล้วก็มีดวงตา สามารถที่จะมองเห็น นะครับคนเราอย่าอย่าแบบลักษณะที่ว่า ทำตัวเป็นคนที่เห็นอย่างเดียวนะครับ โดยเฉพาะเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะต้อง ใช้สายตาของเราที่เรามองเห็นที่อัลลอฮ์ให้มาหลังจากที่พระองค์ได้ให้เราเกิดมาไม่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 เห็นอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็มาเห็นโน่นเห็นนี่นะครับ แล้วเนี่ยเราจะต้องใช้สายตาของเราเนี่ยให้มันเป็น เขาเรียกว่า ให้มันเป็นไปตาม สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้มาเป็นในทางที่ดีนะครับ แล้วก็วัลอัฟวัลอัฟอีดะ แล้วก็หัวใจที่สามารถทำความเข้าใจได้นะครับ ละอัลละกุมตัชกูรูนเพื่อที่พวกเจ้าจะได้เกิด การ ขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น คนเรานะครับ ต้องย้อนกลับไปดูว่าตอนที่ดวงตาของเรายังมองไม่เห็นหูของเรายังไม่สามารถที่จะฟังอะไรได้ที่ชัดเจนหรือว่าไม่สามารถจะฟังรู้เรื่องได้ เพราะคนฟังในบางทีได้ยินอย่างเดียวเดี๋ยวก็เรียกไม่รู้เรื่อง ถ้าฟังนี่ก็ต้องฟังให้รู้เรื่องด้วยฟังก็มีสองประเภทฟังชนิดฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังรู้เรื่อง ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยให้พิจารณาดูว่าไม่รู้เรื่องที่คนฟังหรือไม่รู้เรื่องที่คนที่พูดนะครับหรือที่คนที่เปล่งเสียงออกมาบางคนเปล่งเสียงออกมาเนี่ยทำให้คนฟังไม่รู้เรื่องก็มี นะครับบางคนเปล่งเสียงออกมานี่ชัดเจนแต่คนฟังนี่ เขาทำตัวเป็นคนที่ไม่ยอมไม่ยอมรับไม่ยอมสนใจกับเรื่องที่เขาได้ยินได้ฟังนี่นะครับเขาไม่พิจารณาอันนี้แล้วก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันฉะนั้น เราจะต้องเป็นคนที่ฟังรู้เรื่อง เราอย่าเป็นคนที่ว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยเวลาใครไม่ฟังแล้วเราก็บอกคนนี้พูด พูดไม่รู้เรื่อง แต่เวลาเขาพูดเนี่ยเราฟังรู้เรื่องไหม เราจะต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะครับ อันนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ต้องขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ คือคือง่ายๆนิดเดียวอวัยวะทุกส่วนที่จะขอบคุณพระองค์ก็คือการที่ใช้อวัยวะไปในหนทางที่ถูกต้อง ในเรื่องที่ถูกต้อง นะครับหูใช้ไป ฟังในเรื่องอะไร ตามองไปในเรื่องอะไรหัวใจทำความเข้าใจในเรื่องอะไร เราจะต้องเป็นคนที่ มีความเข้าใจในการที่จะเคลื่อนไหวในอวัยวะของแต่ละส่วนในเรือนร่างของเราเนี่ยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่ที่ถูกต้องมันถึงจะก้าวเดินไปพร้อมๆกันได้ ทุกวันในคนเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าบางครั้งเนี่ยมันขัดแย้งในตัวของเราเอง บางทีใจเนี่ยต้องการอยากจะทำดีแต่ในขณะเดียวกัน ก็มือเนี่ยกลับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับหรือว่าหูเนี่ยต้องการที่จะฟังของดีแต่สายตากลับไปมองของไม่ดีมันเลยเกิดความวุ่นวายลักษณะเช่นนี้แหละครับที่ว่าการถือศีลอดนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดความยำเกรงได้ ฉะนั้นเราเห็นได้จากหะดีษของท่านนบีในบทอื่นๆอีกหลายบทนะครับเช่นหะดีษของท่านนบีที่บอกว่า มันลัมยะดะกอลซูรวัลอามัลบิวัลญะฮล ฟะไลซะลิลลาฮิฮายะตุนฟีอัยยะดะตะอามะฮูวะชะรอบะฮู ท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ใดที่ไม่งดเว้นจากถ้อยคำที่เป็นเท็จ และการกระทำที่เป็นเท็จเช่นเดียวกัน แล้วก็วัลญะลูการกระทำที่โง่เขลาเบาปัญญาที่ขาดความคิด ไม่ได้อะไรสำหรับ ฟะไลซะลิลลาฮิฮายะอัลลอฮ์ไม่พึงปรารถนาอันใดในการที่เขางดในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่ม ก็แสดงว่าเป็นผู้ที่งดอาหารและเครื่องดื่มไปเท่านั้นเองแต่ว่าไม่มีผลออกมาในรูปแบบการตักวาไม่ออกมาในรูปแบบของการที่ทำให้เกิดความยำเกรงเพราะว่าในอวัยวะส่วนอื่นนั้นเขาไม่งด ปากงดเรื่องอาหารแต่ไม่งดในเรื่องของการด่าไม่งดในเรื่องการที่จะพูดจาโกหกมดเท็จนะครับฉะนั้นในช่วงของรอมฎอนนี้นะครับขอให้เราถือศีลอด ไม่ใช่เพียงแต่งดเรื่องของอาหารอย่างเดียวในทุกๆส่วนของอวัยวะเราก็จะต้องงดด้วยเพื่อที่ผลของมันจะได้ออกมาในรูปแบบของผู้ที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.